ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับ IN-C-MAN นะครับ มาปลูกป่าได้วันที่3นะครับ อันนี้ก็เป็นต้นพันธุ์นะครับ ต้น ที่ยอดฮิตนะครับ ก้ามปูครับ <laughs> ปลูกต้นก้ามปูเพื่อบำรุงดินนะครับ ในอนาคตนะครับ ก็ปลูกไปได้สักพักครับ ตัดหญ้านะครับ ใช้การตัดหญ้า นะครับ เราไม่ได้ปั่นที่อันนี้อาคาเซียเพิ่งลงไปวันเมื่อวานนี้นะครับ ตอนเย็นนะครับ แล้วก็เราพยายามปักไม้นะครับ แล้วก็กำหนดจุดนะครับ เป็นแนวของ นะครับ ก็ค่อยๆตัดหญ้าตอนเช้านะครับ ให้ได้เป็น step ไปนะครับ ก็ประมาณ งาน2งานนะครับ เหนื่อยก็หยุดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นวัดเขาเรียกว่าความระยะห่างนะครับ ก็ปักไม้เสร็จเดี๋ยวเราจะเขาเรียกว่า ขุดหลุมนะครับ ใช้เครื่องขุดนะครับ ขุดเสร็จนะครับ ตอนเย็นนะครับ ก็จะทยอยปลูกไปนะครับ อันนี้คือวันที่3นะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับ หันดูผู้ช่วยผมหน่อย ครับผม โอเคนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไป